Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars.
สวัสดีค่ะ Good afternoon, good afternoon everyone. วันนี้นะคะพจมานจะมาใน Welcome to my channel <laughs> วันนี้นะคะพจมานจะมาเมาส์มอยอีกนะคะ อีกรอบหนึ่งก็คือ เฉียดตาย เพราะเนื้องอกค่ะทำไมถึงต้องพูดอย่างนั้นนะคะ ก็เฉียดอีกแล้วค่ะ ครั้งนี้ก็เฉียดเนื้องอกจริงๆนะพจมานเป็นมานานแล้วนะคะ ก็ผ่าเนาะ แต่ว่าก็ไม่หายค่ะ เป็นซีสต์ก็ผ่านะคะโน่นอันนี้ผ่านะคะ แต่ก็ไม่หายค่ะ ยังไม่หายนะคะ ก็ปีนั้นน่าจะเป็นปีพศ 2550 54 55 ก็คือพจมานก็อยู่เกาะลันตาแล้วเนาะอยู่เกาะลันตา แล้วก็ได้ทำบังกะโล แบมบูนะคะทำบังกะโลแล้วก็ทำร้านนวด ปีนั้นนะคะ ก็ทำได้2 ปี ลูกน้องก็เยอะนะคะ ลูกน้องเยอะ ก็ปีนั้นก็แต่ว่าเราทำแบบไม้ไผ่นะคะ แบบง่ายๆเนาะทำไม่ได้มีเตียงนะคะ ก็เป็นเบาๆเนาะ ก็ประมาณเกือบ10 คนลูกน้องเนาะตอนปีนั้นเนาะก็คือพจมานเปิดนวดถูกอ่ะก็แขกก็จะเยอะเนาะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่หน้าหาดนะคะ ก็มีเพื่อนเขมรอยู่เหมือนกันช่วงนั้นน่ะเนาะ <laughs> เพราะว่าแขกเยอะที่ร้านเราลูกน้องก็เยอะ เสร็จแล้วนะคะ ก็วันหนึ่งนะคะ วันหนึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็นมีปัญหาเรื่องประจำเดือนเนี่ยมาตั้งนานแล้วนะเป็นเมนอะเนาะก็คือปวดท้องแล้วก็เลือดนี่จะออกเป็นริ่มๆเป็นก้อนนะคะ สักวันสองวันก็จะหาย แต่ปีนั้นนะคะ ก็ยังช่วงนั้นเป็นพอดีเป็นเมนอยู่พอดีเป็นเมนอยู่พอดี แล้วก็ใส่ผ้าถุงเนี่ยนะคะใส่ผ้าถุงก็ไม่ได้ทำงานแล้วก็คือรับแขกให้ลูกน้องแล้วก็เขาก็นวดกัน แต่บังเอิญแขกมาเยอะนะมันช่วงทีละ2 คน3 คนอะไรเงี้ยก็เลยหมอไม่พอก็เลยขึ้น ในขณะที่ตัวเองปวดท้องก็คือขึ้นนวดด้วยนะคะแต่ใส่ผ้าถุงนะใส่ผ้าถุงนวด ก็คือแค่ชั่วโมงเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็ขึ้นช่วยเขา แล้วพอขึ้นนวดนะคะ ในขณะที่ขึ้นนวดเนี่ยก็ปวดท้องมาอย่างแรงเนาะเลือดก็ออกเยอะทีนี้ออกเยอะมากนะคะก็พจมานก็มันก็ยังไม่ถึงครบชั่วโมงไงก็คือกลัวแขกจะกลัวด้วย กลัวแขกตกใจอะไรหลายๆอย่างนะคะก็เลย เนี่ยเอาส้นเนี่ยนะคะส้นเนี่ยไปอุดไว้ <laughs> อุดไว้แล้วก็นวดนวดนะคะ ดูทำนะคะ ความอืดของมันของคนเราเนาะคือเราก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะคะก็กลายเป็นเรื่องปกติเนาะก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะก็ธรรมดา แต่ว่าไอ้ปวดมันปวดนะคะแต่ว่าก็ทนทนให้มันถึงครบชั่วโมงอะเนาะพอครบชั่วโมงเสร็จก็รีบ สั่งให้ลูกน้องเก็บเงินแล้วก็ตัวเองก็เดินไปขึ้นไปนอนที่บังกะโล ที่อยู่ใกล้ๆนะคะก็คือสมองเนี่ยมันก็เหมือนไม่ได้รับอะไรแล้วนะคะก็คือแบบ ยังไงคะก็คือ ตาลืมไม่ได้อะได้ยินนะคะตาลืมไม่ได้เลย ก็เหมือนโอเค ก็ช้าเสียงก็เริ่มช้านะคะก็เริ่มไม่มีเรี่ยวมีแรงอะเนาะ ก็บอกลูกน้องที่เดินตามว่าไปตามเพื่อนมาให้ทีเพื่อนที่เป็นเจ้าของบังกะโลนะคะอยู่แถวนั้นนะเนาะอยู่ใกล้ๆเนาะ เขาก็เอารถมาก็เลยไปส่งขับรถไปส่งเราที่เกาะโรงพยาบาลเกาะลันตา โรงพยาบาลเกาะลันตาเสร็จนะคะทำอะไรไหม เอาขึ้นขาหยั่งค่ะตรวจอีกแล้วตรวจภายในอีกแล้วตรวจไปตรวจมาหมอบอกว่าเกิดภาวะขาดเลือดค่ะ เกิดภาวะขาดเลือดต้องไปให้เลือดที่โรงพยาบาลกระบี่ ก็เอาใส่รถ ambulance ไปนะคะ รถฉุกเฉินนะคะ ก็ข้ามแพทั้งสองแพนะคะคือการเจ็บป่วยเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าแพเขาให้ไปก่อนอยู่แล้วนะคะสำหรับรถที่มีปัญหาเนาะรถคนป่วยนะคะพอไปถึงก็ยังไม่ได้ตรวจเลยนะคะก็ให้นอนอยู่ในห้องฉุกเฉินนะคะคนเยอะมากก็มีความรู้สึกแหละเห็นแล้วก็คือลืมตาได้หน่อยก็คือปวดก็ทน ปวดก็ คือพยายามที่จะไอ้นั่นนะคะในช่วงที่ว่ามันปวดเราก็ทนเอาเนาะทนคืออืดมากนะเพราะว่า เราจะไม่ไหวแล้วล่ะเพราะว่าเลือดมันออกมากขาเขอนี่มีแต่เลือดรอเป็นแถวอยู่เลยนะคะมองดูขาตัวเองโอ้เลือดเยอะ ก็ยังไม่ได้เช็ดไม่ได้ทำอะไรเนาะ หลับก็ลูกน้องนี่ก็ไปซื้อของค่ะซื้อของใช้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็นอนอยู่ในห้องฉุกเฉิน เพราะว่าไฟสว่างมากนะคะก็เห็นข้างๆนี่ก็นอนร้องครวญครางแล้วก็มีญาติพี่น้องอยู่เนาะ ก็ตัวเราก็ไม่มีใครเราก็นอนก็คือหลับค่ะเผลอก็คือความที่ เหนื่อยมากรู้สึกว่าเพลียมากก็หลับไปเลยนะคะหลับตื่นขึ้นมาอีกทีเที่ยงคืนค่ะ ลูกน้องก็ กำลังเดินมาหมอมาพอดีหมอผู้ชายหนุ่มนะคะก็มาดู เป็นอะไรมาคะว่าอ้าว เราบางทีเราก็ เราก็มีใบส่งตัวอยู่นะจะต้องถามเราอีกคือเราไม่มีแรงจะพูดอะนะพูดง่ายๆนะคะ เราก็บอกว่าเป็นเมนตกเลือดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่างงี้ก็ต้องนอนโรงพยาบาลสิเขาว่าอย่างเงี้ย อ้าวเราก็มองหน้าหมอบอกอ้าวแล้วจะให้เราไปนอนที่ไหนอะเที่ยงคืนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคิด ก็คือพูดนั่นแหละแต่พูดไม่มีแรงพูดอะเนาะ เขาก็เซ็นเสร็จแล้วก็ ให้เวรเปลมารับเราใส่รถเข็นขึ้นไปหมอพอดีลูกน้องมาพอดีก็ขึ้นไปด้วยกัน ไปรอที่ลิฟต์ค่ะ สูตินรีเวชอยู่ชั้น2ของโรงพยาบาลกระบี่นะคะ รอลิฟต์ลิฟต์ไม่เปิดค่ะเที่ยงคืนมาแล้วลิฟต์เขาจะปิด แล้วที่นี่ทำไงเวรเปลว่าพี่เดินขึ้นได้ไหม <laughs> คอยระงึดแท้ง <laughs> เราลูกน้องเป็นคนใต้ค่ะเป็นคนกระบี่เลยแหละก็เขาก็พูดเป็นภาษาใต้เนาะว่าบ้าหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะคะว่าคนป่วยจะให้ขึ้นบันไดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาบอกไม่ต้องพูดเดี๋ยวขึ้นเอง โอเคเราก็บอกให้ลูกน้องอ่ะคอยดันข้างหลังเราแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะค่อยๆขึ้นเราจะเกาะราวบันไดขึ้นไป แล้วชั้น2ของโรงพยาบาลก็ต้องเข้าใจนะคะมันไม่ใช่นั่นมันต้องวกขึ้นไปอีกเป็นชั้นใช่ไหม <laughs> 10 กว่าขั้นอยู่เหมือนกันนะคะ ไปนอนอ้าวห้องนอนรวมนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเราถูกส่งมาจากเกาะลันตาเนาะ พอตื่นเช้ามาหมอใหม่มาค่ะเป็นหมอผู้ชายหมอสูโดยตรงเลยนะคะก็จำชื่อได้เลยแหละเท่าทุกวันนี้นะคะแต่ว่าไม่เอ่ยชื่อเนาะ ก็มาดูเขาบอกว่าเป็นเนื้องอกแล้วก็จับตรวจภายในอีกค่ะตรวจเข้าไป <laughs> ตรวจเข้าไป คือยังไงคะก็หมอก็ไม่พูดอะไรก็ให้ยามาให้ฮอร์โมนมา เราก็กินนั่นแหละค่ะตอนอยู่โรงพยาบาลเราก็กินแล้วก็คือจริงๆแล้วคือพจมานเป็นนะคะเวลาเป็นเนี่ยคือหนักที่สุดๆก็คือ2วันใช่ไหมคะแต่วันที่มันเป็นน่ะ มันก็วันที่2แล้วแต่บังเอิญเราไปนวดแล้วมันเราไปออกแรงมากมันก็เลยอาการมันจะน็อกเอาอะเนาะ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะทุกคนนะที่ดูคลิปของคุณป้าพจมานนะคะดูไว้นะคะผู้หญิงเนาะเวลาเป็นเมนนะคะอย่าไปทำงานหนักเป็นอันขาดเลยนะคะ ความที่ว่าเราเสียดายลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคืออยากได้เงินด้วย แล้วก็คือเขามาเป็นคู่ไงคะแต่บังเอิญคู่ของเขาขาดมันไม่มีคนพจมานก็เลยขึ้น คือโรงพยาบาลรัฐบาลก็เข้าใจนะคะเนาะทุกคนก็ต้องเข้าใจนะว่าดวงแข็งก็รอดนะคะ ดวงแย่ก็ตายนั่นแหละ คือเหมือนเป็นเอง หายเองค่ะ ก็ไม่ต้องทำอะไร อยู่ให้เรานอนอยู่โรงพยาบาลถึง3วันเลยนะคะเนาะ3วันแล้วก็ลุกก็คือคนเสียเลือดมากนะคะจะเพลียอยู่แล้วนะคะเพลียแล้วก็เหนื่อยเนาะ ก็พอวันที่3ลูกน้องก็โทรมาเจ๊ลูกค้าเยอะมากเลยเขาถามหาเจ๊ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าลูกน้องนั่นคือพูดภาษาไม่ได้ <laughs> ตัวเราก็ไม่ใช่พูดได้นะคะพูดไม่แต่ว่าอาศัยเป็นคนที่ยิ้มแย้มนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นคนตลกโป๊กฮาคือแบบมั่วๆไปอะนะคะฝรั่งก็เลยชอบ <laughs> เสร็จแล้วนะคะ เราก็อยู่ทำไมว่าอยู่เราก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอะเนาะ วันๆก็นอนก็เบื่อไงคะก็ ไม่มีชุดอะคือมาชุดเดียวอะมาขนาดที่ว่ารถเขาพามาก็มาเลยเนาะก็ บอกลูกน้องไปซื้อชุดให้หน่อยซื้อเสื้อผ้าซื้อผ้าถุงซื้ออะไรก็ได้มา แล้วก็ซื้อลิปสติกมาด้วยนะ1แท่งแป้งฝุ่นสักกระป๋องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ให้เงินมันก็ไปซื้อ พอไปซื้อนะคะซื้อมาเสร็จนะเราก็อาบน้ำแต่งตัวใส่ชุดนั่งรอเพราะว่ารู้ว่าหมอมา 9:30 9:30เขาจะถึงเตียงเราใช่ไหมคะเราก็แต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็ทาปากไว้นะคะก็นั่งอยู่ตรง <laughs> ตีนบันไดเตียงอะนะคะตรงเตียงอะเนาะหมอเขาก็มาเขาก็โอ้วันนี้หน้าสดใสขึ้นเลยเขาว่าเนาะ ใช่ค่ะคุณหมอวันเนี้ยดีขึ้นเยอะแล้วค่ะอยากกลับบ้านค่ะเราว่า <laughs> ถ้าถามจริงๆอะมันนั่นไหมคะมันเพลียค่ะเพราะเลือดออกเยอะมันเพลียมันเหนื่อยมันไม่ได้ดีขึ้นหรอกค่ะแต่ว่าอยู่เฉยๆเบื่อค่ะอยู่โรงพยาบาลอะเนาะอยากออกอะค่ะ <chuckles> คือมันอยู่ห้องรวมมันเป็นอะไรที่อึดอัดอะค่ะเพราะคนมันเยอะด้วยไงคนมันเยอะแล้วก็เสียงดังเราก็นอนไม่หลับลูกน้องเราที่มาเฝ้ามันก็นอนไม่ได้มันไม่มีที่นอนไงคะ ก็เลยอะกลับดีกว่าอะไรเงี้ยหมอก็โอเค ไหวแล้วใช่ไหมกลับได้แล้วใช่ไหม ได้ค่ะได้ <laughs> ได้ค่ะได้หมอก็ให้ยานะคะ เขียนใบยาให้เขียนใบยาให้ก็ ให้ลูกน้องไปรับยา แล้วก็พยาบาลก็มาสอนวิธีนวดหน้าอกหน้าอกตรวจมะเร็งนะคะ ก่อนจะออกจากโรงพยาบาลเนาะ เราก็โทรตามรถตู้ให้มารับที่หน้าโรงพยาบาลเลย กลับบ้านเลยค่ะ กลับบ้านคืออยู่ไม่ได้แล้ว คือในขณะที่ชั่ววูบหนึ่งของชีวิตคนเรานะคะ ก่อนเหมือนแบบจะเฉียดตายนะ มันก็เหมือนหน้าฝ่ามือกับหลังมือนี่แหละนะคะ หลังมือเนี่ยเนาะ มองไม่เห็นกันเนี่ยเหลือนิดเดียวนิดเดียวนะคะ แต่ว่าคือพจมานผ่านชีวิตที่เจ็บปวดมากๆแล้วไงคะ ก็ตรงนี้มันก็ไม่ถึงกับว่าเจ็บปวด คือแบบว่ารู้ว่าเจ็บปวดนะคะ แต่ทนได้อะทนจนหายแล้วพูดง่ายๆเนาะก็จะบอกว่าเราต้องไม่ตายแค่นั้นเองนะ เราต้องไม่ตาย เราก็ไม่มีใคร แต่ว่าเราก็ต้องไม่ตายเราคิดอย่างนั้นเนาะ พอเสร็จแล้วนะคะ กลับบ้าน ก็พักผ่อนนั่นแหละนะคะ ก็เขาบอกว่าทำไมรีบกลับอ่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้ว ได้ข่าวว่า <laughs> แขกเยอะอดไม่ได้ อยู่ไม่ได้ <laughs> เขาบอกโหเจ๊นี่โคตรงกเลย บอกไม่ได้งก เพราะเธออย่าลืมนะว่าการทำธุรกิจอยู่ที่ลันตานะคะ เต็มที่กัน 3-4 เดือนแค่นั้นเองที่ทำได้นะคะ ได้เงินจริงๆอ่ะ เอาทันไหม เอาไม่ทันค่ะ เพราะว่ามันเยอะ ลูกค้ามันเยอะมาก็มาพร้อมๆกันใช่ไหมคะ แต่เวลาไม่มีมันคือไม่มีเลย เพราะว่าเราต้องจ่ายค่าเช่าเขานะคะ เพราะฉะนั้นจะว่างกก็ยอมรับนะคะ แล้วก็บังกะโลเนี่ยเราก็ต้องสร้างเอง แล้วพอพจมานสร้างนะคะ พจมานไม่เคยไปกู้ยืมเงินใครไงคะ ก็ทำด้วยแรงของตัวเองมาตลอด จาก 12 ปีนะคะ 12 ปีที่พจมานอยู่นั้น พจมานก็มีบังกะโลได้ถึง 12 ห้อง ซึ่งเป็นแบมบู เป็นไม้ไผ่ แล้วก็เป็นปูนด้วยนะคะ โดยที่ว่าพจมานไม่ได้ไปกู้ยืมเงินใครเลย อาจจะมีคนมาช่วยนิดหน่อยก็คือเหมือนหมื่นสองหมื่นก็ใช้คืนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าบางทีก็เอาปูนอะไรมาน่ะนะ นี่นะคะ ก็คือชีวิตที่ทำขยันเหนื่อยแค่ไหนก็ทำนะคะ แต่ว่า ไม่ได้รวยหรอกค่ะ เพราะว่า อีก 6-7 เดือนน่ะที่ต้องใช้ชีวิตอยู่นะคะ หลังจาก high season หมดแล้วนะ เป็นหน้า low season เนี่ย เราก็ไม่มีอะไรกินนะคะ เราต้องเอาเงินเก่าเราเอามาใช้ ถามว่าพี่น้องเขานั่นไหม ไม่ค่ะ พี่น้องไม่สนับสนุนสักคนเลย เพราะว่า บอกว่าทำไมต้องไปสร้างอะไรเยอะแยะขนาดนั้น สร้างทำไม เพราะในเมื่อเกิดอะไรขึ้นมาก็เอามาไม่ได้อะไรอย่างงี้นะคะ เราก็เข้าใจ แต่เหมือนมันขึ้นหลังเสือแล้วมันลงไม่ได้อะ พูดง่ายๆเนาะ คือเรามาสายนั้นแล้วเราก็ชินแบบนั้น นั่นแหละค่ะ ก็คือจะเล่าให้ฟังก็ตรงที่ว่า เป็นเมน แล้วก็ปวดท้องเนื้องอกนะคะ ในที่สุดรู้ไหมคะว่าหมอก็ไม่ได้ผ่าให้นะคะ หมอไม่ได้ผ่า เพราะเขานัดพจมานทุกเดือน พจมานขับมอเตอร์ไซค์นะคะ จากเกาะลันตาเนี่ยไปกระบี่ทุกเดือนเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนไข้ที่แบบว่าซวยไปเลยนะคะ เพราะอะไร ก็เราไม่ได้ป่วยอะเนาะ ก็หมอนัดเราก็ไปใช่ไหมคะ <laughs> ไปถึงนะคะ ปากแดงเลยค่ะ แต่งตัว คนก็มองว่ามาหาหมอมาทำอะไรอะไรประมาณนั้นนะคะ คือพจมานเป็นเนื้องอกอยู่เลยนะคะ ประมาณรักษาน่ะ 7-8 ปีเลยนะคะ ที่เกาะลันตานะคะ ไปทุกเดือนที่หมอนัดนะคะ ไปทุกเดือน แต่หมอไม่ได้ให้อะไรนะคะ พจมานก็ไปอัลตราซาวด์เองที่คลินิกนะคะ จ้างคือจ่ายเลย อัลตราซาวด์ที่แรกก็บอกว่า ตอนหลังก็บอกเป็นเนื้องอกด้วย แล้วก็ อะไรนะคะ ปีกมดลูกต่ำ มดลูกโต โอ้โห มีสารพัดเลยนะคะ ผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงจำไว้เลยนะคะ สารพัดเรื่อง สารพัดป่วย สารพัดที่จะเป็นเกี่ยวกับมดลูก ผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิง ไม่ใช่เพศที่แข็งแรงนะคะ แต่เป็นเพศที่อดทนมากที่สุด ยอมรับได้เลยนะคะว่า ไอ้คำว่าร้องจากปากเราเนี่ย มีน้อยมากนะคะ ผู้ชายเป็นเพศที่แข็งแรง แต่ไม่มีความอดทนมากเท่าผู้หญิงนะคะ เพราะว่าผู้หญิงมีมดลูกนะคะ มดลูกนี่คือเป็นตัวที่ แหม ไม่อยากจะพูดเลยนะคะ ว่าเวลาเจ็บเวลาปวดเนี่ย คนไหนที่ไม่เป็นก็โอเคนะคะ ก็โชคดีไปเนาะ แต่สำหรับคนที่เป็นเนี่ย ที่มีปัญหาเนี่ย บอกได้เลยว่าเจ็บปวดมากนะคะ เวลาเป็นเมนเนี่ย อารมณ์ก็แปรปรวนทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ สรุปแล้วนะคะ พจมานเท่าทุกวันนี้นะคะ พจมานไม่ได้ผ่านะคะ เพราะหมอไม่ได้ผ่าให้เลยนะคะ หมอให้ยามา พจมานไม่กินค่ะ เพราะว่ากินแล้วก็เลือดก็ยังเป็น เวลาเป็นเมนก็15วันบางทีนะ เป็นไปถามหมอ พอหมอนัดไปถามหมอ หมอคะประจำเดือนไม่หาย เอายาไปกิน ก็ตัวเดิมไงคะ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น พจมานไม่กิน พจมานหันมาดูแลตัวเองเลยนะคะ หันมาดูแลตัวเองเรื่องอาหารการกิน คือไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ สัตว์ใหญ่นะคะ ปลากินนะคะ ปลาทะเลเนาะกิน เนื้อสัตว์ใหญ่นี่แทบจะไม่กิน คือถ้าซื้อมากินเนี่ยไม่กินนะคะ แต่ว่าถ้าไปงานไปอะไรที่มีก็ต้องกิน กินหน่อยนึงนะคะ ไม่กินมากนะคะ สองก็คือด้านจิตใจค่ะ จิตใจนี่จะต้องดีมากจริงๆนะคะ ถ้าจิตใจไม่ดีคุณทำไม่ได้เลยนะคะ เรื่องสภาพทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายเราเนาะ ก็คือเกิดที่จิตใจนะคะ เกิดที่จิตใจข้างใน จิตใจที่คิดดี พ่อพจมานลดความอยากได้เยอะนะคะ มนุษย์เราที่มีปัญหาทุกวันนี้ก็เพราะความอยากนะคะ อยากได้ อยากมี อยากไป อยากทุกอย่างที่เห็นเพื่อนมี อยากจะมี แต่พจมานไม่อยากค่ะ ตัดได้หมดเลยนะคะ หลังจากที่เฉียดทุกสิ่งทุกอย่างมาเนี่ย ก็กลายเป็นคนที่ไม่อยากได้อะไรเลย ถามว่ามีรถอยากได้รถไหม พจมานก็มีมาแล้ว บ้านเหรอ พจมานก็มีมาแล้ว คอนโดมีทั้งสอง แต่ว่ามันก็แค่นั้นน่ะ พจมานก็นอนได้แค่นั้นเอง มันไม่ใช่ว่า โอ้โห พอมีแล้วเราจะต้อง โอ้อารุณหราอย่าง โอ้ ไม่ค่ะ อันนั้นมันเป็นแค่ สังคมเปลือกนอกเฉยๆนะคะ คือคนมักจะมองกันตรงนั้น มองที่แบบว่า โอ้โห มีโน่นมีนี่ แต่สำหรับพจมานทุกวันนี้ไม่อยากมีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรดีที่สุดนะคะ ทุกวันนี้นะคะ สรุปเลยนะคะว่า พจมานรักษาตัวเองดูแลตัวเอง พวกยาที่เกี่ยวกับยาเสริมยาอะไรที่เขามาขายนะกินไม่ได้นะคะพจมานจะไม่กินนะคะแล้วก็บางคนอาจจะหมั่นไส้พจมานไปเลยนะคะที่มาขายให้เพราะว่าอะไรคะ เมื่อเรากินยาเสริมเข้าไป ตัวเนื้องอกมันก็จะโตขึ้นด้วยเพราะว่าไปบำรุงมันไงคะ เพราะฉะนั้นบอกว่าไม่ต้องมาขายให้พจมานเคยกินไหมของเอ็มเบนี่เคยกินหมดนะคะ ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น เขาบอกกินรักษามะเร็งอะไรพจมานไม่ได้เป็นมะเร็งค่ะเป็นแค่เนื้องอกมันแค่เสี่ยงเฉยๆสุดท้ายนะคะก่อนที่จะขึ้นมาเนี่ยพจมานไปเช็คอีกทีนะคะเช็คอัลตราซาวด์อะไรดู ปรากฏว่า ตอนนั้นนะคะตอนที่เป็นมากๆเนี่ยนะคะตอนที่เป็นหนักๆก็คือ9เซนนะคะ9เซนที่คุณหมอ พจมานขึ้นไปตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพนะคะ หมอแนะนำให้ผ่าตัดเพราะว่ามันใหญ่แล้วมันเยอะมันใหญ่9เซน แต่บังเอิญเป็นช่วงที่ทำงานก็ลืมไปเลยกลับลงไปแล้วก็ทำงาน นึกว่าไม่เป็นไรก็ปล่อยไง เท่าทุกวันนี้ก็คือไม่ได้ผ่านะคะ แล้วก็ไปอัลตราซาวด์ดูคลินิกประจำนะคะที่กระบี่ก่อนจะขึ้นมาเช็คเรียบร้อยแล้วว่า ตอนนี้จาก9เซนเหลือ2เซนค่ะ หมอก็ถามว่าทำอะไรมาก็บอกว่าดูแลตัวเองมันอยู่ที่เราที่จะดูแลตัวเองนะคะ ทุกวันนี้หมอก็เลยบอกว่างั้นไม่ต้องผ่าแล้วแค่2เซนไม่มีปัญหา พจมานก็เดินทางกลับมาบ้านได้ลองคิดดูสิคะว่า คนเราเมื่อรู้ว่าเป็นอะไรอยู่ในตัวเองเนาะมีอะไรอยู่ในตัวเองอะเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะไม่ต้องไปพึ่งพาหมอว่าอุ้ยต้องหมอนัดหมอไปค่ะพจมานไปนะเพื่อจะรู้ว่าหมอนั้นจะพูดอะไรหมอจะให้อะไรไม่หมอไม่ได้ให้อะไรค่ะพูดเขียนเขียนเขียนจบไม่มีอะไรเลยค่ะไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นหมอบอกว่าตัวเราเองเราต้องดูแลตัวเองเราต้องรักษาตัวเราเองด้วยตัวของเราเองนะคะไม่ใช่หมอนะคะ หมอเป็นแค่ตัวผู้แนะนำให้เรานะคะว่าคุณโอเคนะอย่างโน้นอย่างนี้เพราะว่าตลอดเวลาที่หลายปีเกือบ10ปีที่พจมานเที่ยวไปเที่ยวมาหาหมอทุกเดือนเนี่ยนะคะเชื่อไหมคะว่าทีแรกก็กินยาเนาะหลังจากนั้นฉีด คือถ้าเลือดยังตกอยู่เขาบอกจะผ่าตัด พจมานอ่านตำราเลยค่ะ ตำรายาโบราณบ้านเรานี่แหละเอาอะไรมาต้มเอาอะไรมาต้มอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือ เขาก็ห้ามนะคะว่าแมงกะพรุนปลาหมึกอะไรพวกนี้กินไม่ได้นะคะกินไม่ได้ของลื่น โอ๊ยพจมานกินค่ะกินเหมือนเดิมอยากก็กินค่ะแต่ไม่ได้กินเยอะนะคะก็อันนู้นห้ามอันนี้ห้ามไม่ห้ามดูแลตัวเองคือกินเท่าที่อยาก อยากอิ่มแล้วจบพอนะคะไม่ต้องไปอะไรมากมายใช่ไหมคะ ทุกวันนี้ เหลือ2เซนค่ะ เหลือ2เซนนะคะ เนื้องอกของพจมานเหลือ2เซนซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องไปผ่าแต่พจมานต้องดูแลตัวเองนะคะยังต้องดูแลตัวเองตลอดชีวิตนี่แหละค่ะไม่ได้ผ่าแล้วก็คิดว่าจะไม่ต้องผ่าแล้วนะคะ เพราะหมอเขาบอกว่าโอเคแล้วไม่มีปัญหาแล้วล่ะแค่นี้เองอะไรเงี้ยก็ไม่ถึง2เซนดีด้วยนะคะจาก9เซนพจมานดูแลรักษาตัวเอง เลือดเหลือไม่เกือบ2เซนค่ะก็ไม่ถึง2เซนเต็มเกือบถึง2เซน ทุกอย่างนะคะ อยู่ที่จิตใจ เจ็บป่วยมาทุกอย่างอยู่ที่จิตใจนะคะ ใจเราดีคิดดีนะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ไม่มีโรคอะไรโรคส่วนโรคอย่างอื่นไม่มีค่ะ ความดันหัวใจเบาหวานพจมานไม่เป็นค่ะ เพื่อนรุ่นเดียวกันนี่ก็กินยาไปเยอะแล้วนะคะ แต่พจมานไม่มีค่ะ มีอยู่โรคเดียว ซึ่งเราต้องดูแลของตัวเองนะคะ หนึ่งก็หมอก็แนะนำนั่นแหละค่ะ เรื่องจิตใจนะคะ เรื่องจิตใจนะคะ เรื่องอารมณ์ของเรานะคะ ดูแลอารมณ์ของเราให้อยู่คงที่นะคะ ไม่ต้องไปแบบว่า ฮึดฮัด จริงๆก็เคยโมโห ไม่ใช่ไม่โมโห โมโหเป็นค่ะ พจมานโมโหเป็น โกรธเป็น แต่ว่า บางทีถ้าโมโหโกรธอะไรอย่างนี้ อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ พจมานก็จะออกไปเต้นนะคะ กระทืบซะหน่อยหนึ่ง คือกระทืบพื้นนี่แหละ ไม่ได้กระทืบเขา <laughs> แล้วเราจะดีเองนะคะ ทุกอย่างเนาะ ไม่ต้องประเภทว่า อิจฉาบ้านโน้นอย่างนี้ ผู้หญิงคนนั้นอย่างโน้นอย่างนี้ โอ้ย พูดไปเถอะค่ะ พจมานไม่ได้ซีเรียสอะไร ไม่ได้สนใจ เพราะว่าหนึ่งเขาไม่ใช่ญาติ <laughs> เขาไม่ได้เป็นอะไรกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะอะไรก็เรื่องของเขานะคะ ถ้ามาดีเราก็ช่วยเหลือนะ แต่ว่าถ้ามาไม่ดีเราก็ทางใครทางมันใช่ไหมคะ เพราะคนเราถ้าเราไม่ดูแลตัวเองนะคะ อย่าลืมนะคะ โรคภัยไข้เจ็บมาแน่นอนนะคะ อยากจะเตือนทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะท่านที่เป็นผู้หญิงนะคะ วัยกำลังหมดประจำเดือน 30 40 50 นี่เตรียมพร้อมเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องมดลูกเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ตั้งคนที่ไม่เป็นอะไรก็โอเคนะคะ ถือว่าโชคดีไปเนาะ แต่ถ้าคนที่เป็นก็มีอาการเจ็บปวดตลอดนะคะ ปวดเวลาเป็นเมนนะคะ ปวดแล้วก็เลือดออกเยอะมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หาหมอได้นะคะ เช็คตัวเองนะคะ ไปหาหมอสูตินรีเวชนะคะ แล้วเราก็จะรู้ว่าตัวเองเป็นอะไร แล้วก็ทำการรักษาดูแลตัวเองนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอ ทุกวันนี้พจมานไม่ไปหาหมออีกเลยนะคะ ไม่เข้าไปหาหมอแล้ว เพราะว่า ไปเช็คดูเฉยๆ อยากจะรู้ว่าอัลตราซาวด์ดูว่าเนื้องอกมันมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นนะ พจมานก็ไปหาหมอคลินิกนี่นะคะ หมอประจำเนี่ยนะ เช็คดู ซาวด์ดู มีอะไรไหม ไม่มี ทุกอย่างโอเค ตรวจมะเร็งก็ตรวจทุกปีค่ะ ตรวจ เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะ อย่าลืมนะคะ ตรวจมะเร็งนะคะ ปากมดลูกเนาะ มะเร็งรังไข่ มะเร็งปากมดลูก โอ้โห มีสารพัดนะคะ ผู้หญิงเนาะ เป็นโรคที่ซับซ้อนมากนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลนะคะ มะเร็งเต้านมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าลืมนะคะ พวกที่ใกล้จะหมดประจำเดือนเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วหมอบอกว่าถ้าคุณหมดประจำเดือนเมื่อไหร่อะ ตัวเนื้องอกมันจะฝ่อไปเอง เพราะว่าไม่มีตัวไปบำรุงมันนะคะ เพราะพจมานก็เนื้อ ประจำเดือนหมดไปนานหลายปีเนาะ 5 ปี 5-6 ปีแล้วด้วย ก็เลยเนี่ยแหละค่ะ ก็มีผลด้วยทุกอย่างเลยนะคะ อยู่ที่จิตใจนะคะ ไม่ต้องไปกลัวว่าโอ้อย่างงู้นนี้ไม่ค่ะ ไม่กลัว เพราะว่าผ่านมาเยอะแล้ว นะคะ อันนี้เฉียด อันนี้ก็เฉียด เฉียดตรงนี้ก็คือเฉียดไปนอนโรงพยาบาล แต่หายเองค่ะ เพราะว่า <laughs> ถ้าเป็นคนดวงไม่แข็งก็อาจถึงที่ตายก็อาจจะต้องตายนั่นแหละนะคะ ก็คงรอไม่ได้หรอก เพราะว่าหมอเขาตามคิวอ่ะ เขาไม่ได้บอกว่าอันนี้ป่วยหนักต้องเข้าก่อน คือเขาบอกว่าทุกคนหนักหมดเลย จบเลยทีนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคนะคะอุ้ยล่ายาวแล้วทีนี้วันนี้ล่ายาวมากนะคะก็โอเคนะคะแค่นี้ก่อนนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่ชมช่องของ Mama's Style นะคะ เราไม่ทิ้งกันนะคะทุกท่านเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน ดูแลสุขภาพทุกคนนะคะทุกท่านนะคะ ดูแลคนในครอบครัวคนที่เป็นที่รักแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็โรคภัยไข้เจ็บมันก็เยอะเนาะ โลกเราทุกวันนี้อยู่ยากขึ้นนะคะ <laughs> จริงๆอยู่ไม่ยากนะคะอยู่ง่ายนะคะเพียงแต่เราต้องอยู่ให้เป็นกับเขานะคะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามเนาะติดตามแล้วก็กด Subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะท่านที่สนใจ ที่ดูเข้ามาดูช่องของพจมานสว่างไหลมนะคะถูกใจก็คอมเมนต์มาได้นะคะคอมเมนต์มาได้เนาะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากที่ติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะก็ยังมีอยู่นะคะพวกพูดถึงความตื่นเต้นความเฉียดเนี่ยก็ยังมีอยู่ยังไม่ขาดนะคะแต่ว่า อันนั้นก็เฉียดเกือบตายเหมือนกัน <laughs> จะบอกว่าโอ้โหป้ายังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ <laughs> มีค่ะมีเพราะว่าเป็นคนที่ไม่เหมือนชาวบ้าน บอกแล้วว่าพจมานไม่ได้เหมือนใครนะคะเฉียดอย่างเดียวค่ะเฉียดทุกอย่างนะคะ <laughs> เจอกันใหม่นะคะทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย